ทิปกูยังจำวันแรกที่มึง มาหาพี่ที่ออฟฟิศแล้วบอกพี่ สอนหนูให้เป็นเศรษฐีหน่อยหนูจะไม่ลืมเฮียอะไรสักอย่างกูจำไม่ได้ ไก่เปลวกูจำได้ แล้วกูบอกว่าไปไกลอย่ามาเลอะเทอะกูใกล้ๆกู
มี
ได้อยู่
มีการดึงขนขาด้วยนะ
ยังเหลิงไอ้แต่เล่าแชร์เพื่อนๆฟังหน่อย
สวัสดีค่ะพี่พี่ทิพย์นะคะ อายุ 27 ปีนะคะ มาเจอดอกดิสตอนที่อายุ 26 นะ ตอนนี้ก็ทำกับดอกดิสมาได้ปีกว่าแล้วนะคะ แต่ก่อนที่จะเจอดอกดิสเนี่ยทิพย์เจอบอสกุมภาก่อนนะคะ เจอพี่กุมภาก่อน ตอนนั้นคืออยู่ห้องเช่าเดือน 2,000 นะและตัวเองตกงานแล้วแฟนก็ตกงานด้วยไปแล้วทีนี้ได้เจอบอสนะคะเจอบอสกุมภาจากแอปหนึ่งเนาะทีแรกอะทิพย์เนี่ยพูดกับเปลอย่างเดียวเลยนะคะว่ามันจะจริงเหรอ มันจะอะไรเหรอ มันเป็นธุรกิจประเภทไหนอะไรอย่างเงี้ย เมื่อก่อนเราคิดว่าการทำงานผ่านแอปเนี่ย หรือว่าการทำออนไลน์ผ่านแอปเนี่ย เราคิดว่ามันก็เหมือนธุรกิจแบบทั่วๆไปขายตรงทั่วไปอะไรอย่างเงี้ย ก็จะบิ้วให้แต่เราเปิดบินนู่นนี่นั่น เมื่อก่อนคิดแบบนั้นจริงๆ แล้วทีนี้เห็นเปลเนี่ยไม่หลับไม่นอนนะ <laughs> ไม่หลับไม่นอน จดไลฟ์บอสอย่างเดียวตอนนั้นเปลตกงาน ทิปก็เลยแบบ คนแรกคือใครเอามาดูหน่อยกุมภาเปลก็พูดตลอดอะไรอย่างเงี้ย ทิปก็เลยเข้าไปดูนะคะ ผลปรากฏว่าเจอบอสแค่ไลฟ์เดียวเท่านั้นทุกคน เจอบอสกุมภาแค่ไลฟ์เดียวเท่านั้น ทิปมีความรู้สึกแบบว่าเฮ้ย เราไม่เคยเจอใครที่มันนั่งบอกนั่งสอนแล้วก็พูดตรงๆแบบไม่ได้ง้อขนาดนี้ ไม่เคยเห็นใครมาสอนมาบอก แล้วตอนนั้นมันตื่นเต้นมากๆ เพราะว่าภายในระยะเวลา 3 เดือนเนี่ยพี่กุมสร้างคนที่มีรายได้หลักล้านเยอะมาก ด้วยระยะเวลาอันสั้นแค่ 3 เดือน เราก็เลยเป็นคนหนึ่งแบบว่า ถ้าเราเจอบอสกุมภาเนี่ยเร็วกว่านี้เราก็คงจะมีโอกาสที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิต เพราะบ้านทิพย์ทุกคนเก็บขยะขายนะคะ แม่เนี่ยเก็บของเก่า พ่อเนี่ยก็ปั่นสำล้อนะคะ แล้วก็อยู่บ้านเนี่ยปลูกบ้านขึ้น ในที่ดินของเขาอะเดือนละ500เนาะ ตอนนั้นก็เลยแบบ เราไม่เคยดูแลพ่อกับแม่ได้เลยอะ ขนาดโตมาจน 26 ปีอะเงินที่จะให้พ่อแม่เดือนละ500เดือนละพันอะยังแทบไม่มีเลย แล้วตัวเองมาตกงานอีก แล้วมาเจอบอสกุมภาแล้วก็เลยตัดสินใจแบบว่า ไม่ว่าบอสกุมภาจะไปไหนก็ตาม จะทำอะไรก็ตามทิพย์จะทำหมดเลย ซึ่งตอนนี้ทุกคนระบบมันดีมากๆ ตอนที่ทิพย์เข้ามามันมีแค่คอลลาเจนซองเดียวอะ คอลลาเจนแค่ซองเดียวอะทุกคนแล้วเป็นซองใสที่แปะสติกเกอร์อยู่ตรงหน้าซองอะไม่ได้มีระบบแอปพลิเคชันขนาดนี้ไม่ได้มีสินค้า 60-70 แบรนด์ขนาดนี้แต่ตอนนั้นอะสิ่งที่ทิพย์ปักใจเชื่อทิพย์ไม่คิดเลยว่าระบบมันจะมาไกลขนาดนี้แล้วจะแบบไปทั่วอาเซียนคือคนทุกประเทศอะคือตอนนี้ลาวกัมพูชาพม่าคือทำได้หมดอะแล้วทิพย์ไม่คิดว่ามันจะมาไกลขนาดนี้ทิพย์มีความเชื่อเดียวก็คือเชื่อบอสนะคะเชื่อบอสแล้วก็กำไรของทิพย์นะคะที่ลุยกับ Droprich มาจริงๆจังๆ1 ปีกำไรเดือนนี้ทุกคนเดือนนี้นะ2.5 ล้านทุกคน คือเยอะมากนะพี่กุม คือมันเยอะมากอะมันเกินฝันจากเด็กบ้านนอกคนนึงนะคะเดี๋ยวที่เปิดให้ทุกคนดูก่อนนะ
อืม
อันเนี้ยนะคะกำไรวันนี้นะคะ22,000นะคะทุกคน20,000คือมันเยอะมากเอาตรงๆเมื่อก่อนเก็บขยะขายกับแม่หรือทำงานประจำเนี่ยรายได้ต่อเดือนเนี่ยจะบอกให้ว่ามันรายได้ต่อเดือนอะตีไปเลยคือวันละ300 500แต่อันนี้วันละ20,000แล้วก็เมื่อวาน 40,000 50,000โอ้เยอะนะคะเยอะแล้วก็กำไรของเดือนนี้ทุกคนเห็นปะ2.5 ล้านแล้วกำไรรวมมันเกินมันเยอะไป24 ล้านกำไรรวมที่ได้มาจากแอป Droprich 24 ล้านทุกคนแต่ว่าเมื่อก่อนนี่ยิง ad นะได้กำไรมาก็ยิง ad ยิง ad ยิง ad อย่างเดียวเลยแต่ตอนเนี้ยเดือนนี้ทุกคนไม่ได้ยิง ad แม้แต่บาทเดียวอะนะคะเรียนรู้จากพี่ๆทุกคนที่มาแบ่งปันนะคะเรียนรู้จากพี่ๆทุกคนพี่นกนะคะพี่แต้มใครก็ตามที่ไปเรียนรู้กับทุกคนเลยแล้วก็รายได้ของเดือนนี้2.5 ล้าน 2.5 ล้านมันเยอะมากเลยนะมันเยอะมากๆแล้วก็รวมๆอะแต่ที่ไม่ได้เก่งเลยนะที่ก็ใช้ระบบ 100% ซึ่งตอนนี้ใครๆเข้ามา
กูถามความรู้สึกมันเป็นยังไงที่มึงได้2 ล้าน ความรู้สึกตอนนี้
ความรู้สึกเหรอคะ
กูอยากรู้
คือมันเหมือนฝันน่ะ
ตอนเมื่อก่อนที่มึงมามึงยังไม่มีอะไรไงแล้วตอนเนี้ยผ่านมาแค่ปีเดียวมึง มีเดือนละ2 ล้านแล้วเนี่ย ความรู้สึกมันเป็นยังไงคิดว่าจะมาเร็วขนาดนี้ไหมอะไรอยากรู้
มันไวมากพี่คุณมันไวมากมันเร็วมากจริงๆระยะเวลาแค่1 ปีอะปีกว่าคือเราเรียนรู้แล้วทำตามระบบอะทำตามบอสอะนะไม่คิดว่าจะมาเร็วขนาดนี้ทิพย์คิดเลยนะว่าถ้าตอนนี้ถ้าตอนนั้นไม่ได้เจอพี่กุมนะ ทิพย์ไม่รู้ว่าทิพย์จะไปทำอะไร
ว่ามึงจะไปทำอะไร มึงจะไปทำอะไร
ไม่รู้เลยตอนนี้อาจจะยังแบบอยู่ห้องเช่าเดือน 2,000 ยังอาจจะยังโดนแบบหมากัดรองเท้าอยู่พ่อกับแม่ก็ยังคงทำงานอยู่แต่ตอนนี้พ่อกับแม่เนี่ยไม่ได้เก็บขยะขายแล้วกินมีเงินเดือนให้ท่านน่ะทั้งพ่อกับแม่แล้วตอนนี้อ่ะบ้านทิพย์นะบ้านทิพย์เป็นเด็กเก็บขยะใช่ปะแล้วเราอ่ะค้นหาโอกาสมาตลอดอายุ26 ปีคือค้นหาว่าเฮ้ยมันจะมีตรงไหนออกจากความยากจนได้ไหมอ่ะ ค้นหามาตลอดแต่มันไม่มีใครมาบอกมาสอนเราจริงๆอะทิพย์อยากจะบอกพวกพี่ๆว่าไม่อยากรู้หน่อยหรอไม่อยากไปเรียนรู้จากคนคนนี้หน่อยหรอคือเหมือนมันมหัศจรรย์จริงๆอะแค่ทำตามแบบที่ไม่ต้องคิดหน้าคิดหลังอะทุกคนเนี่ยบ้านทิพย์นะอันเนี้ยทุกคนตอนที่ทิพย์อายุ26 ปีปีที่แล้วทิพย์ยังเขียนอยู่เลยเนี่ยอันนี้บ้านทิพย์เนาะแม่ก็จะเก็บขยะขายพ่อก็ปัดสำล้ออันเนี้ยก็ไม่มีที่ดินของตัวเองบ้านทิพย์ไม่มีที่ดินของตัวเองไม่มีนาทำไม่มีทรัพย์สมบัติไม่มีอะไรเลยอ่ะที่บ้านคือไม่มีอะไรเลยแล้วก็เนี่ยอันนี้พ่อทิพย์นะคะที่มาเจอดอกลิฟก็ได้จับ <laughs> เงินลงเงินล้านทุกคนเนี่ยได้รถออดี้1 คันนะคะมีลูกด้วยได้ซื้อที่ดินให้กับพ่อกับแม่นะคะปีหน้าก็ถึงจะสร้างบ้านนะคะและก็มีบริษัทเป็นของตัวเองนะมีบริษัทเป็นของตัวเองแล้วซึ่งมันเป็นเหมือนฝันมากๆภายในระยะเวลา1 ปีพี่ๆทุกคนคนที่เคยพับฝันไว้นะที่ อยากมีบ้านอยากมีรถอยากมีเงินเก็บอยากออกจากงานประจำที่นี่อ่ะ ที่นี่อ่ะไม่ได้ขายฝันนะไม่ได้ขายฝันแต่ทุกคนอ่ะมาทำฝันเป็นจริงด้วยเครื่องมือนี้เถอะมาเอาความรู้จากบอสนะคะเหมือนที่น้องมาเอาที่อยากจะบอกว่าพวกพี่ๆอ่ะตื่นเต้นเถิดที่ได้เจอผู้ชายคนนี้ตอนนี้เราเห็นระบบแอปพลิเคชันแค่นี้แต่ในอนาคตเรายังไม่รู้อีกเลยว่าจะพัฒนาไปถึงไหนเพราะอันนี้แค่ปีเดียวเองนะแค่ปีเดียวแอปพลิเคชันมันมีระบบทุกอย่าง support หมดเลยแต่ถ้าผ่านไปนานกว่านี้ล่ะเดี๋ยวก็มีไลฟ์สดเดี๋ยวก็มีนู่นมีนี่เข้ามาโอ้โหบางคนเนี่ยถ้าแบบเดี๋ยวจะได้ทำแบรนด์ผลิตแบรนด์จากโรงงานพี่คุ้มแล้วก็มาขายในแอป Droprich อีกซึ่งมันเยอะแยะมากมายนะคะจากที่นี่ดังนั้นอยากให้พวกพี่ๆมาเอาความรู้กันด้วยแล้วก็ตอนนี้นะน้องทิพย์มีทองเก็บแล้วนะคะหนัก55 บาทแล้วก็เดี๋ยวจะไปซื้อเพิ่มอีก30นะคะถ้ายังไงก็อยากให้พวกพี่ๆได้แบบนี้กันทุกคนนะคะมาเรียนรู้เอามาเรียนรู้เอาโอกาสอะมันเป็นเหมือนโอกาส นั่นแหละที่มันผ่านมา
เฮ้ยเชฟ
มีคน
เปิดประตูดิ
พี่กุมจำพี่น้ำหนึ่งได้ไหมพี่น้ำหนึ่งอ่ะที่ดูทิปมา1
อ่า
ปีอ่ะที่เป็นแอดมินอ่ะ
อ่า
ดูทิปอ่ะเรียนรู้กับแอปลงมือทำกับแอปมา1 ปี
เชฟ ไปเอาไอ้นี่มา
แล้วไม่คิดว่าตัวเองจะทำได้ก็เลยไม่ทำทั้งนั้นที่ตัวเองยังไม่ได้เริ่มแล้วทีนี้นะพี่น้ำหนึ่งเพิ่งมาตัดสินใจตอนนี้3
ชาเขียวกินชาเขียวกับช้อนมากูจะแดกแล้ว แต่ยังจะไปกินข้าว
เดือนทุกคนได้กำไรไปแล้ว300,000อ่ะแค่ตัดสินใจอ่ะไม่ต้องคิดว่าตัวเองทำไม่ได้แค่เห็นโอกาสแล้วก็มาทำเถอะมาลงมือทำมาเรียนรู้เถอะทำได้แน่นอนที่นี่มีระบบ
เดี๋ยวนี้นางได้เท่าไหร่ เดี๋ยวนี้นางได้เท่าไหร่
support ทุกอย่างอยู่ที่พี่ๆตัดสินใจนะคะโอเคค่ะบอสขอบคุณมากๆตื่นเต้นมากค่ะแล้วก็จะไปไลฟ์สดละ
โอเคโอเคไป
ขอบคุณค่ะ
ซื้อทองเพิ่มเรื่อยๆสวัสดีครับสวัสดี ไอ้แทบ
ครับตอนนี้นะครับวิดีโอก็ได้จบลงไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ถ้าเกิดท่านไหนนะครับที่ได้ดูคลิปวิดีโอนี้แล้วนะครับ ถ้าเป็นประโยชน์นะครับ ก็ขอให้กดไลค์กดแชร์ เพื่อให้คนอื่นได้ดูด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ กดติดตามกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปของผมด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ กดกระดิ่งติ๊งๆนะครับ แล้วก็เลือกทั้งหมดนะครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่ช่องของผมได้นำมาฝากทุกท่านอยู่เป็นประจำนะครับ ครับวันนี้นะครับผมพิริยากิรนทมจาก Pk House Studio นะครับก็ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ
Okay. Yeah.